เอาคุณผู้ชมครับอีกเรื่องหนึ่งฮะเรื่องของดิไอคอนคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นเนี่ยคุณอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะครับว่าสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปงเปิดให้ผู้เสียหายรายคดีบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจำกัดกับพวกยื่นคำร้องขอรับคืนหรือว่าชดใช้คืนซึ่งทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดนะครับหรือชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ผู้เสียหายในความผิดมูลฐานตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปขั้นตอนและวิธีการนั้นก็คือผู้มีสิทธิ์ยื่นคำร้องต้องเป็นผู้เสียหายจากการกระทำความผิดโดยมีเอกสารประกอบสำเนาบัตรประชาชนของผู้เสียหายหนังสือมอบอำนาจนะพร้อมติดสแตมป์สามสิบบาทนะสำหรับคันที่ให้ใครไปยื่นแทนนะครับนะสำเนาแจ้งความรายงานประจำวันเกี่ยวกับคดีหรือว่าหลักฐานการร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนสำเนาหลักฐานหรือข้อมูลการเป็นสมาชิกเครือข่ายสมาชิกบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปนะครับสำเนาหลักฐานการซื้อสินค้าหรือว่าหลักฐานการขายสินค้าพร้อมหลักฐานสินค้าคงเหลือหรือหลักฐานการชำระเงินเข้าร่วมกิจกรรมหรือการชำระเงินค่าโฆษณาสินค้าผ่านช่องออนไลน์หรือว่าการยิง ad นั่นแหละนะครับคุณผู้ชมสำเนารายการเดินบัญชีเงินฝากธนาคารที่เกี่ยวข้องพร้อมสลิปการโอนเงินหรือรับโอนเงินที่แสดงถึงมูลค่าความเสียหายและการได้รับชดใช้คืนพร้อมระบุรายการโอนหรือว่ารับโอนที่เกี่ยวกับคดีบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจำกัดสำเนาคำให้การให้ถ้อยคำต่อหน่วยงานที่มีการมีอำนาจสอบสวนนะครับสำเนาคำฟ้องต่อศาลทั้งในคดีแพ่งหรือคดีอาญาหรือสำเนาคำพิพากษาของศาลถ้ามีสำเนาหลักฐานการเรียกร้องค่าเสียหายหรือว่าเยียวยาความเสียหายตามกฎหมายอื่นๆนะครับ วิธีการนั้นก็ให้ยื่นผ่านระบบคุ้มครองสิทธิผู้เสียหายระบบอิเล็กทรอนิกส์คดีรายบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจำกัดกับพวกบนหน้าเว็บไซต์สำนักงานของปปงนะครับหรือว่า ดับเบิลยู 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 เอ เอ็ม แอล โอ นะครับก็คือ เอ เอ็ม แอล โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือยื่นด้วยตนเองที่สำนักงานปปงหรือสถานที่ที่พนักงานเจ้าหน้าที่กำหนดหรือยื่นทางไปรษณีย์ลงทะเบียนนะครับจ่าหน้าซองมาที่สำนักงานปปงเลขที่ สี่สองสอง ถนนพญาไทแขวงวังใหม่เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สามสามศูนย์ นะครับแล้วก็วงเล็บมุมซองด้วยว่าส่งแบบคำร้องขอคุ้มครองสิทธิผู้เสียหายคดีรายบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจำกัดกับพวกนะครับยื่นคำร้องได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับไปจนถึง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้เพราะการยื่นด้วยตนเองและก็การยื่นด้วยตนเองนั้นเนี่ยยื่นได้ตอน แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่งทุกวันเว้นทุกวันเว้นวันหยุดราชการและก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ
ค่ะ อันนี้ก็สามารถที่จะยื่นได้แต่เป็นผู้เสียหายนะโดยแท้จริงคุณต้องมีเอกสารหลักฐานอย่างชัดเจนนะคะ
นะครับ
แล้วก็ย้ำว่าให้ระวังมิจฉาชีพที่จะปลอมเป็นเจ้าสำนักงานของปปงด้วย ส่วนเรื่องของ ดิไอคอน นะคะ วันนี้มีความคืบหน้าอีกประเด็นหนึ่งนะคะ กรณีที่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยมีการประชุมกับพลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์ผู้บังคับการปปป.ในการติดตามความคืบหน้าทั้งกรณีนักร้องเรียนได้รับผลประโยชน์จาก ดิไอคอน หรือว่าจากกลุ่มบอส ดิไอคอน กรุ๊ป นะคะ ซึ่งหลังจากที่มีการประชุมพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่า เบื้องต้นเนี่ยมีความคืบหน้าไปมากคาดว่าภายในสัปดาห์หน้าจะมีความชัดเจนในหลายเรื่องที่ทำแต่ในส่วนของคดีนายเอกภพเหลืองประเสริฐตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของพนักงานสอบสวนซึ่งวันนี้ช่วงประมาณบ่ายสามโมง ทางชุดสืบสวนมีการนัดนายเอกภพมาให้ถ้อยคำแต่ไม่ใช่พนักงานสอบสวนเป็นชุดสืบสวนเป็นคนสอบเนื่องจากว่าชุดสืบเนี่ยยังคงต้องแสวงหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมอยู่แล้วก็หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็จะพยายามเรียกนายเอกภพมาตั้งแต่ในช่วงวันจันทร์อังคารที่ผ่านมานะคะส่วนพยานเท็จมีการเรียกมาสอบแล้วแต่ว่าทาง ดิไอคอน กรุ๊ป เนี่ยไม่ติดใจดำเนินคดีก็เหลือเพียงแค่เอกภพคนเดียวเท่านั้น
ก็ ในเรื่องของการ สืบสวนในคดีของเอกสายไหมเนี่ยถือว่าว่าว่าจบแล้วนะครับตอนนี้เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนไปดำเนินการ นะครับแต่วันนี้ ช่วงช่วงบ่ายสาม ทางทางชุดสืบสวนเนี่ย ก็นัดคุณเอกมาสอบปากคำนะครับในในในเรื่องของการให้เป็นผู้ให้ถ้อยคำ แต่ไม่ใช่พนักงานสอบสวนนะครับก็เป็นชุดสืบสวนจะเป็นคนสอบนะครับจริงๆเราพยายามที่จะเรียกเขามาตั้งแต่ตั้งแต่วันจันทร์แล้วเรียกมาวันอังคารแล้วก็คุณเอกก็ ก็ อ้างว่าติดธุระนะครับหรือหรือเดี๋ยวจะมาก็พร้อมทนายในวันจันทร์อะไรพวกนี้ เราก็พยายามเร่งให้เขามานะครับก็วันนี้รู้สึกว่าเขาเขาเขาจะยอมมาให้การนะครับ บ่ายสามวันนี้ เรียกมาแล้วนะครับเรียกมาแล้วแล้วก็สอบโดยละเอียดแล้วนะครับแต่แต่ บริษัทดิไอคอนเนี่ยไม่ติดใจ ไม่ติดใจ ก็เหลือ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 ที่มาร้องทุกข์แจ้งความในนี้ก็มีคุณเอกคนเดียวนะครับ
ส่วนกรณีของฟินวัฒภูมินะคะแล้วก็เจ๊พัดนางสาวกฤษอนงค์เนี่ยที่ ถูกกล่าวอ้างว่ามีการเรียกรับเงินจากบอสดิไอคอนยี่สิบล้านบาทเนี่ยซึ่งมีการเปิดเผยก็คือบอสปันแล้วก็มีการแอบอ้างชื่อของนายหนุ่มกรรชัยเมื่อวานนี้เนี่ยมีการประชุมถึงเรื่องนี้แล้วนะคะก็มีความเห็นว่าน่าจะรวมกันเป็นคดีเดียวทั้งหมดทั้งเรื่องของข้อหาหมิ่นประมาทแล้วก็ที่บอสดิไอคอนเนี่ยมาร้องทุกข์ในข้อหาพยายามฉ้อโกงและพยายามกรรโชกทรัพย์แต่ว่าจะเข้าข้อหาใดบ้างที่สุดแล้วต้องมีการสอบปากคำกับบอสปันก่อนก่อนที่จะมีการพิจารณาส่วนเรื่องของหมายเรียก ต้องดูเรื่องของฐานความผิดด้วยว่าความผิดนั้นจะได้รับโทษสองในสามจึงจะสามารถออกหมายเรียกได้ค่ะ
เมื่อวานนี้กองปราบได้ประชุมในเรื่องนี้แล้วนะครับก็มีการ ชี้แจงและสั่งการไปเรียบร้อยแล้วว่าคดีนี้จะรวมเป็นคดีเดียวนะครับคดีเดียว ทั้งทั้งหมิ่นประมาทของคุณหนุ่มแล้วก็ ฉ้อโกงพยายามฉ้อโกงทรัพย์หรือ หรือพยายามกรรโชกทรัพย์นะครับ ตรงนี้ขอให้ พนักงานสอบสวนไปสอบบอสปันในวันที่มีการ มีการ พูดคุยกันนะครับถึงประเด็นว่า จะเข้าข้อหาไหนแต่ บริษัทดิไอคอนเนี่ยมาร้องทุกข์แจ้งความแล้วในข้อหาพยายามฉ้อโกง แต่พนักงานสอบสวนเนี่ยก็ยังมองเป็นพยายามกรรโชกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเข้าข้อหาไหนเนี่ยก็เดี๋ยวเป็นเรื่องของการสอบปากคำที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งความคืบหน้านะกรณีนายสอเสือนะคะจากการตรวจสอบเส้นเงินหรือว่าเส้นทางการเงินเนี่ยของบัญชีของแม่นายสอเสือครั้งแรกบอกว่าเจอทั้งหมด หกแสน บาท ตรวจสอบครั้งต่อมาเนี่ยเจอ สอง ล้านบาท แต่ล่าสุดพบว่ามีเงินเข้าและออกในบัญชีกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ซึ่งเป็นเงินที่เกี่ยวข้องกับคดีดิไอคอนจำนวน สาม ล้านบาทเนี่ยแต่ว่าหลังจากนี้ไปต้องมีการขยายผลเพิ่มเติมนะคะว่ามาจากเส้นทางไหนบ้าง แล้วก็ไปที่ใครบ้าง ที่สุดแล้วก็ยังคงต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานให้แล้วเสร็จก่อน ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้มีการเรียกตัวนายสอนเสือแต่อย่างใดค่ะ
ครับ
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ